ไลฟ์ปั้นหม้อ ขนาดไลฟ์ปกติผมยังไม่ได้ทำเลยคุณ special เหรอ อุ้ย ไม่กลัวกลัวแบบว่า ใน IG ไงไลฟ์แล้วเลือกฟิลเตอร์แล้วพอเราก้มฟิลเตอร์มันหลุดไง แบบลิฟไปอยู่ตรงหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้า
ไปกลัวโป๊ซะแล้ว
ไปกลัวแบบ
กลัวโป๊ซะแล้ว
ฟิลเตอร์หนึ่งมันแบบปากแดงไงก้มมาอยู่ปากอยู่ตรงตาก็มีผมเลยไลฟ์มันผิดพลาดเยอะฮะก็เลยเป็นวิดีโอดีกว่า
ถ้าตัวผมก็ ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักๆใช่ครับ
ไหนแล้วคะ
ก็จริงๆมันครบทุกอย่างแล้วแหละเหลือแค่ความเป๊ะความอะไรที่มันจะต้องให้มันไปให้ถึง
ซึ่งคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ก็มีแบรนด์ Only Wall เป็นสปอนเซอร์ใช่ปะ
ใช่ครับโดนใต้ยามาครับ ก็กินข้าวอยู่กับพี่ทีมงานแล้วเขาก็บอกว่า สนใจจะเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าเราก็คุยกันเฮ้ยเขาขายเก่งมากเลยนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะขายเก่งขนาดนี้โอ้โหคุณเขาแบบสุดยอดจริงๆคุณผู้จัดการ
ไม่ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าผมมาถ่ายตัว เขาเรียกว่าอะไร teaser หรือ ad
teaser
อะไรอย่างเงี้ยถ่ายไปแล้วแล้วก็มานั่งคุยกันบังเอิญว่าธีมมันตรงกันก็เลยว่าเอามาจับมือกันไหม
ผมปล่อยไอ้นี่ไงเป็นนิทานที่คอนเซปต์ผมก็เกี่ยวกับ โลกที่มันล่มสลายเพราะ คนใช้ทรัพยากรมากเกินไปอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ก็มา
ก็เลยแบบ
นั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันตรงไหนๆก็ตรงแล้วก็ร่วมไหมประมาณนั้น
อะไรนะครับ พิเศษแบบว่า ไม่ใช่ก็ทั่วไปครับ
แล้วอย่างนี้สปอนเซอร์ได้ benefit พิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะเจ้านี้ได้พิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะ
ไม่
อันนี้ผู้ใหญ่คุยกันครับ
ไม่มี
ผม
เราเข้ากันหมดฮะใช่ใช่